คำทำนายสงครามทะเลทราย สู่สงครามโลกครั้งที่ 3 จีนตุนทองคำแท่งเข้าคลัง อีกไม่นานเงินดอลลาร์จะด้อยค่าลงเรื่อยๆ สุดท้ายจีนจะกลายเป็นมหาอำนาจของโลก โดยหมอนิดกิจจาทวีกุลกิจ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ สงครามทะเลทราย ผมเขียนบทความเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2567 มีตอนหนึ่งในบทความว่า อิสราเอลคือสารตั้งต้น สงครามใหญ่ ปรากฏว่าวันที่ 1 เมษายน 2567 อิสราเอลโจมตีสถานกงสุลอิหร่านในประเทศซีเรีย มีบุคคลสำคัญของอิหร่านตายไปหลายคน อิหร่านคงต้องหาทางล้างแค้นอิสราเอลให้ได้แต่ถ้าอิหร่านทำสงครามกับอิสราเอลโดยตรงในเวลานี้ อิหร่านจะสู้อิสราเอลไม่ได้ เพราะอิสราเอลมีอาวุธที่ทันสมัยกว่าอิหร่านมากมาย อิสราเอลมีทั้งเครื่องบินรบที่ล้ำสมัย แต่อิหร่านไม่มีเครื่องบินรบที่ทันสมัยเทียบเท่าเครื่องบินรบของอิสราเอล เพราะฉะนั้นถ้าทำสงครามกับอิสราเอล อิสราเอลจะได้เปรียบทางน่านฟ้ามากกว่าอิหร่าน อิหร่านอยู่ห่างจากอิสราเอลประมาณ 2,000 กิโลเมตร ถึงแม้อิหร่านจะมีจรวดที่สามารถยิงระยะไกลไปถึงอิสราเอล อิสราเอลก็มีโดมและขีปนาวุธต่อต้านป้องกันภัยที่มาจากโดรนหรือจรวดอยู่มากมาย และอิสราเอลเองก็มีจรวดที่ยิงได้ระยะไกลเช่นเดียวกัน ในเวลานี้อิหร่านยังไม่ควรทำสงครามกับอิสราเอลโดยตรง เพราะอิหร่านตกเป็นรองทุกประตู อิหร่านควรใช้กลุ่มนักรบต่างๆ หาวิธีรบกับอิสราเอลแบบกองโจร อิหร่านแค่ส่งอาวุธ ส่งจรวดที่สามารถยิงระยะไกลให้กลุ่มนักรบเหล่านั้นไปซุ่มเล่นงานอิสราเอล แต่อย่าลืมว่าอิสราเอลก็เฝ้าระวังทุกฝีก้าวเช่นกัน การที่จะเล่นงานอิสราเอลไม่ใช่เรื่องง่ายเลยคาดว่าไม่นานนี้คงจะมีเหตุก่อวินาศกรรมขึ้นหลายแห่ง แม้แต่ฐานทัพสหรัฐหรือทรัพย์สินของสหรัฐที่ตั้งอยู่ในดินแดนต่างๆ ก็ยังต้องระวังทุกฝีก้าวเช่นกัน เพราะอิหร่านมองว่าสหรัฐกับอิสราเอลเป็นคอหอยกับลูกกระเดือก ถ้าอิหร่านยอมสงบนิ่งไม่ประกาศทำสงครามกับอิสราเอลโดยตรง แต่ใช้นักรบต่างๆเป็นตัวแทน อิหร่านจะได้มีเวลาพัฒนาอาวุธมากขึ้น ประกอบกับในขณะนี้รัสเซียก็ขาดอาวุธจำนวนมาก ถ้าประวิงเวลาได้น่าจะผ่อนเกมรบออกไปก่อน ให้รัสเซียมีเวลาผลิตอาวุธอย่างน้อย 5 ปี เมื่อถึงเวลานั้นคาดว่ารัสเซียมีความพร้อมด้านอาวุธมากขึ้น ค่อยมาคิดบัญชีอิสราเอลอีกทีจะดีกว่า แต่ถ้าอิหร่านประกาศทำสงครามกับอิสราเอลในตอนนี้ เกรงว่าอิหร่านมีสิทธิ์พังย่อยยับ แต่ถ้าอิหร่านถูกอิสราเอลยำใหญ่ คาดว่าประเทศมุสลิมหลายประเทศจะออกมาร่วมกับอิหร่านต่อสู้กับอิสราเอล ประเทศที่น่าจับตามองในขณะนี้คือประเทศซาอุดิอาระเบีย และท่าทีของซาอุดิอาระเบียจะขยับตัวเมื่อไหร่ถ้าซาอุดิอาระเบียประกาศเข้าร่วมทำสงครามกับอิสราเอล ประเทศมุสลิมจำนวนมากจะแห่กันมาอย่างมืดฟ้ามัวดิน เมื่อนั้นแหละสงครามทะเลทรายจะเกิดขึ้นทันที ประเทศที่สองที่น่าจับตามองคือประเทศอินโดนีเซีย เพราะประเทศอินโดนีเซียมีคนนับถือศาสนาอิสลามเป็นจำนวนมากแต่ประเทศอินโดนีเซียฝักใฝ่ประเทศอเมริกาสั่งซื้ออาวุธจากอเมริกาเยอะมาก ผมคิดว่าประเทศในแถบเอเชียยกเว้นประเทศจีน ประเทศอินโดนีเซียมีอาวุธมากที่สุดมากกว่าทุกประเทศในแถบเอเชียยกเว้นประเทศจีน ในความเห็นส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเกิดสงครามโลกครั้งที่3ขึ้น แรกๆประเทศอินโดนีเซียคงจะอยู่ฝ่ายชาตินาโต้แต่จะกลับตัวภายหลังมาอยู่ฝ่ายตะวันออกกลางก็เป็นไปได้สูงเช่นกัน เพราะเป็นชาติมุสลิมด้วยกัน อีกประเทศหนึ่งที่น่าจับตามองคือตุรกีมีสิทธิ์ที่จะพลิกขั้วมาอยู่ฝ่ายรัสเซีย จีน ร่วมสู้รบกับชาตินาโต้ จากสงครามทะเลทรายจะกลายเป็นสงครามใหญ่และจะพัฒนาสู่สงครามโลกครั้งที่3อย่างแน่นอน แรกๆดูเหมือนชาติอาหรับและประเทศจีน ประเทศรัสเซีย ประเทศเกาหลีเหนือจะตกเป็นรองฝ่ายชาตินาโต้แต่พอรบกันไปสักระยะหนึ่ง กลุ่มชาตินาโต้จะเพลี่ยงพล้ำจะถูกฝ่ายชาติอาหรับและกลุ่มประเทศจีน รัสเซีย เกาหลีเหนือ รุกไล่บดขยี้จนแทบไม่มีที่ยืน ประเทศสหรัฐฉลาดเป็นกรด เพราะได้วางกองกำลังและพันธมิตรรายล้อมประเทศสหรัฐเอาไว้อย่างเหนียวแน่น ยากที่จะเข้าถึงประเทศสหรัฐง่ายๆ ต้องผ่านด่านหลายประเทศจึงจะถึงตัวสหรัฐ แต่เชื่อว่าเมื่อสงครามโลกครั้งที่3เกิดขึ้น ประเทศสหรัฐก็คงพังย่อยยับราบเป็นหน้ากลอง เพราะอาวุธสมัยนี้สามารถยิงข้ามประเทศได้และยังมีเรือดำน้ำที่น่ากลัวซ่อนตัวอยู่ใต้ทะเล พร้อมที่จะยิงขีปนาวุธอันทรงพลังได้ และยิงนิวเคลียร์ได้ ถ้าเกิดสงครามโลกครั้งที่3ขึ้น จะได้เห็นอาวุธชีวภาพที่หลายประเทศแอบซุ่มพัฒนาอยู่ในขณะนี้ โดยเฉพาะประเทศสหรัฐมีอาวุธชีวภาพค่อนข้างแน่นอน ถ้าเกิดสงครามโลกขึ้น จะได้เห็นอาวุธหลายชนิดที่มีอานุภาพรุนแรงน่ากลัวมากส่วนประเทศอินเดียยังชี้ชัดไม่ได้ว่าจะอยู่ฝ่ายไหน คิดว่าอินเดียคงจะเลือกอยู่ฝ่ายชนะสงคราม ในใจผมคิดว่าอินเดียคงจะอยู่ฝ่ายรัสเซียและจีนมากกว่า เมื่อสงครามโลกสงบลง ประเทศจีน รัสเซีย เกาหลีเหนือ อิหร่าน รวมทั้งชาติตะวันออกกลาง จะเป็นฝ่ายชนะชาตินาโต้และสุดท้ายแล้วชาติมหาอำนาจจะเป็นประเทศจีนอย่างแน่นอน ตอนนี้ประเทศจีนและอีกหลายประเทศเริ่มเทเงินดอลลาร์ของสหรัฐออก หันไปซื้อทองคำแท่งเก็บเข้าคลังจำนวนมาก อีกไม่นานเงินดอลลาร์จะได้ค่าลงเรื่อยๆ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาสหรัฐส่งผู้แทนการค้า ผู้หญิงไปประเทศจีน ผู้แทนหญิงของสหรัฐคนนี้บอกกับประเทศจีนว่าอย่าส่งอาวุธหรืออย่าช่วยรัสเซียที่กำลังทำสงครามกับยูเครน ไม่รู้สหรัฐเอาหัวแม่ตีนอันไหนมาคิดมาพูด เพราะสหรัฐและชาตินาโต้เองที่ส่งทั้งเงินและอาวุธสนับสนุนยูเครนมาตลอด อย่างนี้ต้องเรียกว่าเฮียตัวเอที่ไม่มีกระจกส่องหน้าตัวเอง ปัจจุบันชิปเป็นสิ่งสำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ รถยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้าแทบทุกชนิดต้องใช้ชิปกันทั้งนั้น อาวุธสมัยนี้ต้องอาศัยชิป อเมริกามีชิปใช้ผลิตอาวุธจำนวนมาก ในขณะนี้ประเทศจีนยังตามหลังประเทศอเมริกาและประเทศยุโรปในเรื่องของการผลิตชิป แต่คงอีกไม่นานประเทศจีนคงพัฒนาการผลิตชิปขนาดเล็กได้ ในเอเชียมีประเทศไต้หวันที่สามารถผลิตชิปได้ดีที่สุด รองลงมาก็มีประเทศเกาหลี ประเทศญี่ปุ่นที่สามารถผลิตชิปได้ ตอนนี้มีชิปขนาด 7 นาโนที่ทันสมัยที่สุด แต่หลายประเทศกำลังมุ่งพัฒนาชิปขนาด 5 นาโน สหรัฐกีดกันประเทศที่ผลิตชิปไม่ให้ส่งไปประเทศจีน ไม่ให้ส่งเครื่องจักรสำหรับผลิตชิปไปให้จีน คิดว่าประเทศจีนก็ทุ่มเททั้งกำลังทรัพย์และกำลังคนที่เก่งๆในเรื่องชิป คาดว่าประเทศจีนจะสามารถผลิตชิปได้สำเร็จในอีกไม่นานนี้ เมื่อไหร่ที่ประเทศจีนผลิตชิปขนาด 5 นาโนได้สำเร็จ ประเทศอเมริกาและชาตินาโต้คงชิบหายวายป่วงกันเป็นแถว จีนสร้างพระอาทิตย์พลังแรงสูงสำเร็จคงจะนำมาใช้ทางทหาร หรือไม่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน สงครามโลกที่ใกล้จะเกิดขึ้นภายในไม่กี่ปีที่จะถึงนี้ คงได้เห็นอาวุธที่มาจากแสงเลเซอร์ หรือมาจากคลื่นความถี่สูงที่สามารถป้องกันและทำลายอาวุธของฝ่ายตรงกันข้ามได้ สงครามมีแต่การทำลายซึ่งกันและกัน เชื่อว่าเมื่อเกิดสงครามขึ้น ประชาชนจะเดือดร้อนไปทั่ว อาหาร น้ำดื่มจะขาดแคลน การปล้นสะดมจะเกิดขึ้นมากมายหลายประเทศ คนจะไร้ที่อยู่จำนวนมาก แต่ประเทศไทยโชคดีที่สุด ไม่ขาดแคลนอาหาร แต่ขาดนักการเมือง และข้าราชการที่ดีๆ จำนวนมากเท่านั้น สวัสดีด้วยความเคารพ หมอนิดกิจจาทวีกุลกิจ 12 เมษายน 2567 สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลจาก Facebook ของหมอนิดกิจจาทวีกุลกิจนะคะ และก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ